นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ ได้เวลาถึงเวลา สดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอน พร้อมกับการปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธินั้นให้นั่งขัดสมาธิเพชร จิตใจจะได้เป็นเพชรบ้าง เพชรหมายถึงว่าแข็ง ใจแข็งใจไม่อ่อน ใจเข้มแข็งใจเข้มข้น ใจเด็ดเดี่ยว จิตใจเป็นหนึ่งเป็นดวงเดียวท่านให้ชื่อว่าเพชร การนั่งขัดสมาธิเพชรนั้นไม่ใช่ยาก มันขึ้นกับกับความเชื่อความเลื่อมใสในใจของคนเราแต่ละบุคคล เมื่อเราเชื่อว่าพระพุทธเจ้า ท่านยังนั่งได้ ถ้าจะว่าถึงร่างกายสังขารก็เรียกว่า เป็นลูกเท่าพญามหากษัตริย์ได้รับความทนุถนอมมาตั้งแต่เกิดมา ให้ความสุขทุกอย่างทุกประการถึงกระนั้นเมื่อพระองค์ เสด็จออกบวชออกบรรพชาพระองค์ทรมานทุกๆอย่าง นับตั้งแต่อาหารการขบฉัน ก็ต้องพินิจพิจารณา เพราะอยู่ในหอปราสาทราชมณเฑียรนั้นอะไรก็ ดีหมด แต่เมื่อมาเป็นนักบวช ผู้ทนุบำรุงใส่บาตรก็ตาสีตาสายายมียายมา เผ็ดบ้างเค็มบ้างอะไร มีหมดละ ท่านก็ยอมเสวยฉันได้ไม่ไม่ปริปากบอกว่า อร่อยหรือไม่อร่อย กฎเกณฑ์ในการบริโภคอาหารท่านว่า เพื่อประทังชีวิตให้เป็นไป จะได้เจริญ สมถกรรมฐานภาวิปัสสนากรรมฐาน แนวว่า ฉันเพียงประทังชีวิตใหม่ แนวว่า ฉันเพื่อได้อยู่ภาวนา ไม่ใช่อยู่เพื่อฉัน อยู่เพื่อฉันนั่นอย่างหนึ่ง ฉันเพื่ออยู่ให้ชีวิตมันเป็นไปนั่นง่าย มีอะไรอะไรมันเป็นอาหารที่ไม่เบื่อเมา ก็ให้ถือว่า อาหารสปายะอาหารเป็นที่สบาย การปฏิบัติภาวนา เมื่อนั่งสมาธิ ทางนอกทางขัดสมาธิเสร็จแล้วก็นั่งภายใน แก้ไขจิตใจ ไม่ให้มันลุ่มหลงไปตามอาการภายนอก ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติภาวนาให้มันเข้มแข็ง ดังนั้นหลวงปู่เพิ่นยังเขียนคติธรรมไว้ ฤดูพรรษาว่า ในพรรษา ฆ่ากิเลสว่าอย่างนั้น ให้ตาย หมดว่าอย่างนั้นฆ่ากิเลสให้ตายหมด คำว่าฆ่ากิเลสให้ตายหมดนี่ไม่ว่ากิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะ กิเลสบวชแล้วอยากสึกกิเลสสึกแล้วอยากบวช ฆ่าให้มันตายหมด ฆ่าให้มันตายก็คือละกิเลสนั่นแหละ ไม่ให้มันหลงแค่ความสุขสะดวกสบายทุกข์ยากลำบากเข็ญใจอะไร ก็ไม่ให้จิตใจมันเป็นทุกข์เป็นร้อน เรียกว่าภาวนา <coughs> ปฏิบัติบูชา เพื่อจะได้เลิกละกิเลสในใจให้มันเบาไปบางไปหมดไปสิ้นไป ไม่ใช่ว่ามันเราตั้งใจว่าให้มันหมดไปสิ้นไปแล้วมันจะหมด ไม่หมดง่ายๆ จึงจำเป็นต้องมี ระเบียบประเพณีทุกอย่างทุกประการ เอามาฝึกฝนอบรมจิตใจของเราทุกดวงใจให้ได้ อย่างว่าผู้ใดง่วงเหงาหานอน ก็ให้ระลึกถึง พระสาวกองค์หนึ่ง องค์นั้นท่านบวชเข้ามาแล้ว ตั้งใจ ปฏิบัติเพื่อให้ได้บรรลุมรรคผลจริงๆ ตอนแรกๆก็ดีเห็นโตมาสักพักหนึ่ง ความขี้เศร้าเหงานอนก็มาทับถม นั่งก็มีแต่หลับ เหมือนกระปอมกา ภาวนา ทีนี้ท่านก็ไม่เอา ท่านก็เอาเดินจงกรม เดินจงกรมนี่ดีหลายอย่าง ความง่วงเหงาหานอน ความหลับก็หลับไม่ได้ ถ้าหลับก็เข้าป่าโดนขวากโดนน้ำโดนตอโดนต้นไม้ เดินจงกรมนี้ท่านเดินจนกระทั่งว่า ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่แล้ว เอาจนเท้าแตก เลือดไหล เดินไม่ได้ ท่านก็เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนคลานเอาเข่าทั้งสองลงไป มือทั้งสองลงไปคลานไปพุทโธพุทโธเรื่อยไป สุดทางจงกรมแล้วก็คลานกลับมา เอาอยู่อย่างนั้น ไม่ท้อถอยไม่ให้มันลืมสติ มีสติ จนกระทั่งเข่าแตกเลือดไหลมือแตกเลือดไหล คลานไม่ได้แล้ว ท่านก็ยังไม่ถอยความเพียร ภาวนาพุทโธเรื่อยไป ทีนี้ทำอย่างไรท่านก็ได้อุบายใหม่ นอนลาบลงไปขวางทางจงกรม เมื่อนอนขวางทางจงกรมก็กลิ้งเอาวันนี้พุทโธกลิ้งไปพุทโธกลิ้งไปพุทโธกลิ้งไป กลิ้งไปจนสุดทางจงกรมแล้วก็กลิ้งกลับมา เอาอยู่อย่างนั้น ไม่ต้องไปนับชั่วโมงไม่ต้องไปนับวันคืนเดือนปี กลิ้งไปกลิ้งมาเมื่อ เอาอิริยาบถนอนกลิ้งมาเป็นเดินจงกรม ทีนี้ร่างกายก็สบาย ไม่แตก เพราะมันรับน้ำหนักเท่าๆกัน กลิ้งไปภาวนาไปกลิ้งไปภาวนาไป ถ้าไม่กลิ้งมันมันชอบหลับไม่ให้มันหลับ พุทโธไม่ติดต่อท่านเอาพุทโธติดต่อทุกลมหายใจเข้า ทุกลมหายใจออก ผลที่สุดท่านองค์นั้นก็ได้สำเร็จ เป็นพระโสดาเป็นพระสกิทาคาเป็นพระอนาคาเป็นพระอรหันตา ในทางจงกรมนอนขวางทางจงกรมกลิ้งไปมานั่นเอง นั่นละองค์นั้นเก่งมาก ไม่ท้อถอย เราทุกคนก็ให้หัดเดินจงกรมบ้างมี เวลาเดินน่ะสำคัญเดินกลับไปกลับมาร่างกายก็สะดวกสบาย ถ้านั่งมากเกินไปโรคภัยไข้เจ็บมักจะเกิดขึ้นในร่างกายสังขาร ถ้าเดินมากๆอยู่ไม่เป็นไร ให้ระลึกถึงองค์ท่านเดินจนเท้าแตกมือแตกเข่าแตกมันยัง ยังทำได้ เราเดินทะเดินจงกรมทางจงกรมยังไม่ลายก็เลิกแล้ว แล้วก็เมื่อใดข้าพเจ้าจะได้สำเร็จมรรคผล หลวงพ่อ ข้าพเจ้าจะสำเร็จมรรคผลไหมในชาตินี้ ไปถามใครถามหัวใจของตัวเองละว่ามันมีความหมั่นความขยันขนาดไหน ตั้งใจมั่นคงหรือไม่ มรรคผลนิพพานไม่ใช่ของใคร ของทุกคน พระพุทธเจ้าของเราพระองค์ก็ตรัสไว้สอนไว้ เมื่อพระพุทธเจ้าสอนแล้วสาวกทั้งหลายก็จดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อละกิเลสความโกรธความโลภความหลงของตนจริงๆ เกี่ยวกับบุญบารมีเก่าบุญบารมีใหม่ก็ทำเพิ่มเติมเข้าผลที่สุด อะไรทุกอย่างท่านว่ามันไม่เหลือความเพียรของผู้มีความเพียรไปได้ มีความเพียรอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น มันขึ้นกับความเพียรความหมั่นความขยันความอดความทน ฉะนั้นเราทุกคน ให้พากันตั้งใจขึ้นมา อย่าไปท้อแท้อ่อนแอในหัวใจ ธรรมดากิเลสมารสังขารมาร มีแต่มันจะหาทางขัดข้านไม่ให้เราทำเพียรพยายามเพื่อละกิเลส เราอย่าไปฟังมัน ตั้งใจทำดี รักษากายวาจาจิตของตน ให้โยในศีลในธรรมในคำสั่งสอน ทุกอิริยาบถทุกลมหายใจเข้าออก ถ้านึกภาวนาบทใดข้อใดแล้วก็เอาให้มันได้ทุกลมหายใจเข้าออก จนไม่ให้มันมีที่ว่างคิดฟุ้งซ่านไปที่อื่น เอามันแน่วโยกับ ลมหายใจกับบริกรรมภาวนา เมื่อทำอยู่เสมอเต็มที่เมื่อใดเวลาใด ความรู้จักความรู้แจ้งความรู้จริง มันก็เกิดขึ้นที่จิตใจเรานั่นเอง มรรคผลนิพพานมันก็อยู่ที่ ความประพฤติของเรานั่นเอง ไม่มีผู้อื่นใดจะยิบยื่นให้เหมือนวัตถุภายนอก เป็นการทำการปฏิบัติภายในจิตใจของแต่ละบุคคล มีความระลึกอยู่มีความตั้งใจมั่นอยู่ ในองค์พุทธพุทโธในใจทุกเมื่อ คำว่าหลับตาภาวนานั้นไม่ใช่ว่าหลับให้มัน นอนหลับไป หลับตานอกคือตานอกเราไม่ใช้ไม่เอาเอาตาใน ตาในก็ตาดวงใจ ดวงจิตดวงใจนั้นมันเหมือนเป็นตา ไม่ว่าอะไรกระทบมามันตาในมันมีความรู้สึกอยู่ตลอดกาล ฉะนั้นจึงรวมจิตรวมใจอันนี้เข้ามาภายในตั้งให้มั่น ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพุทโธนะพุทโธพุทธะ พระองค์ทำอะไร พระองค์ทำจริง ถ้ามันจะเกิดไม่จริงมาพระองค์ก็สละชีวิตลงไป ทำดีให้ได้ ทำจิตให้ได้ ผลที่สุด ภัยอันตรายก็ไม่เกิดขึ้นใน ในพระองค์ มีแต่ได้ชัยชนะ สู้กับพญามารจนได้ชัยชนะ นั่นแหละพระพุทธเจ้าคือว่าจิตใจท่านตั้งใจเข้มแข็ง ท่านเสียสละจนกระทั่งชีวิตความเป็นอยู่ของท่าน ก็ไม่ยึดหน้าถือตาไม่ยึดโตถือตน แม้พระองค์ท่านจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ยึดไม่ถือ จิตใจท่านวางเฉยไว้ใครจะ ทำตามไม่ทำตามเป็นเรื่องของ เขาผู้จะปฏิบัติเอา ไม่ใช่พระองค์เป็นผู้ ทำแทนทำให้ยื่นให้ พระองค์แสดงธรรมแล้วพุทธสาวก ก็จดจำนำไปปฏิบัติ ขัดข้องอะไรก็ฟังธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า เมื่อทำอยู่ไม่ท้อแท้อ่อนแอในหัวใจ ผลที่สุดก็ย่อมได้ความรู้ได้ความฉลาดได้ความสามารถอาถรรพ์ ทำลายฆ่ากิเลสตัณหามานะทิฏฐิได้ทุกรูปทุกนามที่เป็นสาวก เพราะทางที่จะไปสู่นิพพานนั้นไม่มีใครที่จะชี้แจงแสดงได้ มีพระศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้าคือพระพุทธเจ้าของเรานั่นเอง พระองค์ชี้แจงแสดงไว้ชัดเจนดีแล้ว แต่เราผู้ประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้นนี่แหละ ไม่ค่อยเข้มแข็ง ต้องตั้งใจให้เข้มข้นเข้มแข็งสามารถ ใจที่สามารถนั้นมัน สอนบอกไม่ได้ละ แต่ว่าทำไปทำไปเมื่อมันพร้อมมูลเมื่อใดมันก็กล้าหาญสามารถ เสียสละได้จนกระทั่งชีวิตพระพุทธเจ้าก็เสียสละได้ สละชีวิตให้เป็นทาน จิตใจท่านไม่ห่วงหน้าห่วงหลังวิตกวิจารอะไรทั้งนั้น เมื่อท่านสอนพุทธบริษัทก็สอนให้นั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรม ไม่ให้เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิว ไม่สบายบังเกิดมีขึ้นก็อย่าให้มันเป็นอุปสรรค ให้มันเป็นคำมาตักมาเตือนอยู่ตลอดเวลา พระองค์ทรงตรัสว่า ความเจ็บไข้ได้ป่วยที่บังเกิดมีขึ้นในร่างกายของคนเหล่านั้น ท่านว่าเทวทูต ทูตของเทวดามาบอก บอกว่าท่านเกิดมาแล้วย่อมมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดานะ นั่นละคือว่าทูตเทวดามาบอกให้ มาเตือน มาบอกมาเตือน เมื่อใคร เทวทูตเทวธรรมมาบอกมาเตือนแล้ว ยังมัวประมาทอยู่ เรียกว่าช่วยไม่ได้ ถ้า ธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าจะช่วยได้นั้นต้อง มีความ ระลึกอยู่เสมอ ตื่นอยู่เสมอ ลุกขึ้นภาวนาได้ทุกเมื่อทุกวัน นั่งก็ภาวนาได้ ยืนก็ภาวนาได้ เดินก็ภาวนาได้ ทำกิจการงานต่างๆอยู่จิตใจก็ภาวนาได้ คือนึกอยู่เจริญอยู่ตั้งใจอยู่ ว่าจะไม่ประมาท คนอื่นผู้อื่นเขาจะประมาทพลาดพลั้งอย่างไรเป็นเรื่องของแต่ละบุคคล พระพุทธเจ้าสอนว่าอย่าไปสนใจ เอาเรื่องของตัวดีกว่า เรื่องของตัวเรื่องของเราก็คือภาวนาละกิเลส เมื่อกิเลสราคะโทสะโมหะยังเหยียบหัวใจเราอยู่เราจะไม่เห็นแก่กินแก่นอน ตั้งใจขึ้นมาให้มันกล้าหาญ ไม่หยุดหย่อนอยู่แค่กิเลสตัณหามานะทิฏฐิ ท่านให้เดินก้าวไปก้าวไปข้างหน้าอย่าถอยหลัง ถอยหลังเข้าคลองใช้ไม่ได้ เดินหน้าก้าวไปข้างหน้า พุทโธอยู่ที่ใจนี้ ธัมโมอยู่ที่ใจนี้ สังโฆอยู่ที่ใจนี้ มรรคผลนิพพานไม่ใช่อยู่ที่อื่น อยู่ที่กายวาจาจิตของคนเราทุกคน ขึ้นชื่อว่ารูปร่างมนุษย์ แล้วท่านว่าเป็นก้อนธรรม เป็นก้อนธรรม เป็นก้อนวินัย เป็นก้อนสัตถุศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนาได้มานั่งสมาธิภาวนา ณ ถ้ำผาปล่องนี้ ก็อย่าได้สะทกสะท้านย่านกลัวต่อภัยอันตรายใดๆทั้งนั้นไม่มี อะไรมันเกิดขึ้นที่ไหนก็ให้รู้ในใจของตัวเองว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้น สิ่งเหล่านั้นก็ย่อมมีความเปลี่ยนแปลงไปดับไปสิ้นไปเป็นธรรมดา จิตใจผู้ภาวนาไม่ต้องว่าเววิตกวิจารอย่างโน้นอย่างนี้ ตั้งใจให้แน่วแน่มั่นคง อะไรอะไรทั้งหมด ให้เห็นว่าโลกเรานี้มันไม่เที่ยงแท้แน่นอน โดยเฉพาะโลกหมายถึงตัวเราทุกคนขาสองแขนสองศีรษะหนึ่ง นี่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน มันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ มีการเจริญขึ้นเมื่อเจริญหมดขีดแล้วก็ ชำรุดทรุดโทรมแก่ชราเป็นอยู่อย่างนี้ ฉะนั้นทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกอย่าประมาท ผู้ไม่ประมาทเป็นผู้เจริญ ผู้ใดเป็นคนประมาท มัวเมาหลงไหลไปโยกับกิเลส ชื่อว่าเป็นคนประมาท ความประมาทนั้นเหมือนความตายเหมือนคนตาย ธรรมดาว่าคนเราตายแล้วทำอะไรไม่ได้ คนประมาทคนไม่ภาวนาไม่ฟังธรรมไม่รักษาศีลทำบุญทานแล้ว เป็นคนประมาท ประมาทมัวเมา ฉะนั้นเราทุกคนอย่าได้หลงไหลไปตามความประมาทมัวเมาเหล่านี้ จงตื่นขึ้นลุกขึ้น นั่งสมาธิภาวนาทั้งที่อยู่ในบ้านในเรือน ทั้งที่อยู่ใน เดี๋ยวนี้เวลานี้ก็ให้ตั้งใจอยู่เสมอ ตั้งลงไปทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกพุทโธในใจของตนให้ได้เสมอเสมอ จนเกิดพลังงานอันสามารถอาจหาญขึ้นมาในตัวในใจของเรา เมื่อความ ตั้งใจมั่นมีอยู่ในจิตในใจแล้วจิตใจมันก็ลุกขึ้น ไม่กลัว มันจะมีภัยอันตรายใดๆก็ไม่ย่อท้อ ขึ้นชื่อว่ากิเลสนั้นท่านไม่กลัว ท่านลุกขึ้นย่ำยีกิเลสราคะละกิเลสราคะให้หมดไป ละกิเลสโทสะความขุ่นข้องหมองใจออกไป ละกิเลสโมหะอวิชชาในจิตในใจนั้นให้หมดสิ้นไป เมื่อผู้ใดมาภาวนาทำจิตทำใจของตนให้มีความสงบตั้งมั่นในธรรมปฏิบัติแล้ว จิตใจของผู้นั้นก็จะเกิดความปีติยินดีในธรรมปฏิบัติ จะไปไหนมาไหน ถ้าใจมีความสงบตั้งมั่นแล้วก็ย่อมปลอดภัยอันตรายได้ทุกอย่าง ฉะนั้นอย่ามาท้อแท้อ่อนแอในหัวใจเลยให้ทุกคนนึกอยู่เสมอว่า ไม่มีที่พึ่งอื่นใดดีกับพึ่งคุณพระพุทธเจ้า ให้พึ่งคุณพระธรรมเจ้าพึ่งคุณพระสังฆเจ้า ทำจิตทำใจของเราให้มีความสงบตั้งมั่นแน่วแน่ในใจ เรียกว่าเป็นคนทำจริงพูดจริงคิดจริงละกิเลสได้จริง เมื่อเราทำอยู่ปฏิบัติอยู่จิตใจก็ย่อมมีความเข้มแข็งสามารถอาจหาญ ไม่เป็นคนขี้สงสัย คนขี้สงสัยนั้นไม่ว่าจะนั่งจะนอนจะทำอะไรสงสัยไปหมด อย่าให้เป็นอย่างนั้นปล่อยวางความสงสัยละทั้งหลายแหล่ออกไปให้หมดสิ้น พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้แล้วว่าสวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโกผู้ปฏิบัติจงปฏิบัติจนเห็นเอง อากาลิโกเมื่อตั้งอกตั้งใจปฏิบัติจริงๆไม่เลือกการไม่เลือกเวลาอยู่ที่ไหนไปที่ไหนเช้าสายบ่ายค่ำค่ำกลางคืนกลางวัน ภาวนาได้ทุกเวลา ไม่เลือกการไม่เลือกเวลา เอหิปัสสิโก เอหิจงดูปัสสิโกจงเห็น เป็นธรรมอันล่องเรียกให้ผู้ปฏิบัติมาดูได้ มีโยในกายวาจาจิตของคนเราทุกคน ปัจจตังเวทิตโพวินโยเห วินโยชนทั้งหลาย พึงรู้แจ้งปัจจตังจำเพาะจิต ไม่ว่าตาหูจมูกลิ้นเห็นอะไรฟังอะไรมากันน้อมนำมาสอนจิตสอนใจของตนให้ได้ ไม่ให้จิตล่ำลุ่มหลงมัวเมาประมาท เมื่อจิตใจดวงผู้รู้โยภายในตัวไม่ประมาทมัวเมานั่งก็ภาวนานอนก็ภาวนายืนก็ภาวนา เดินไปมาที่ไหนก็ภาวนาพุทโธไว้ในใจของตน จิตใจก็จะมีแต่ความสุขความเจริญงอกงามในทางพุทธศาสนา ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง